Shopee กำลังจะปรับค่าธรรมเนียม ต้นปีหน้าก็คือวันที่ 20 มกราคม ข่าวดีเลยครับ ทุกคนโดนปรับขึ้นแน่ๆ อย่างน้อย 1%ข่าวร้ายเลยครับ บางคนอาจจะโดนถึง 2%หลังจากที่ทุกคน panic เรียบร้อยแล้วเหมือนผมเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้ว คุณอาจจะกลับมาอยู่ใน stage ที่ว่าแล้วกูจะทำไงต่อดี อันเนี้ยจะเป็นคลิปที่บอกว่าคุณควรจะทำอะไรดี แล้วคุณจะโดนเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ตามมาเลยครับ ประกาศของ Shopee หลักๆเนี่ยมีอยู่ 2 อย่างครับ อย่างแรกคือเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มค่าธรรมเนียมการขาย อันนี้อย่างที่1นะครับ อย่างที่ 2 คือ Shopee กำลังจะบอกว่าเขาอยากจะปรับเพิ่มไอตัวส่วนลดเนี่ยป้ายสีเหลืองนะครับบางหมวดหมู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็น 2 ประกาศนะหลักๆนะ แต่เดี๋ยวผมจะ go through ไปที่ประกาศอันแรกก่อนนะไอตัวประกาศอันแรกเนี่ยถ้าเกิดใครที่กำลัง panic นะครับผมจะบอกว่าแต่ละหมวดหมู่เนี่ยจะปรับไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นร้านของ Official Store คือร้าน mall เนี่ยให้คุณดูตรงนี้นะครับแล้วก็ดูว่าตามหมวดหมู่เนี่ยหมวดหมู่อะไรนึกออกไหมแล้วก็หมวดหมู่ย่อยคืออะไรคุณก็ดูตามนี้ไปนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปผมคิดว่าพวกคุณทุกคนอาจจะเป็นร้านค้าทั่วไป ร้านค้าทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นผู้ขายประเภท non mall seller โอเคไหม non mall seller เนี่ยเหมือนกันครับคุณขายในหมวดหมู่ไหนคุณไล่มาก่อนเช่น คุณขายในหมวดหมู่อิเล็กทรอนิกส์ขายมือถือหรอขายโทรศัพท์หรอโอเค คุณจะโดน 5%นะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณขายของทั่วๆไปเลยนะครับที่ไม่ใช่แฟชั่นที่ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ที่เป็นพวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับให้คุณดูบรรทัดสุดท้ายเลยมันจะเห็นว่าสินค้าอื่นๆนะครับก็คือทุกหมวดหมู่เลย คุณจะโดนอย่างน้อยๆเนี่ย 8.56%ใช่ครับ 8.56%ถ้าเกิดคุณจำไม่ได้เนี่ยผมจะบอกว่าประกาศล่าสุดอะหมวดหมู่อื่นๆเนี่ยคุณจะโดนประมาณ 7.49%นี่คือประกาศฉบับล่าสุด แต่ฉบับใหม่เนี่ยคือขอขึ้นละ 1%ทีนี้ด้วยหลักการของ Shopee ที่เขาเป็นคนขายที่ดีครับเขาจะบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ส่วนลดเนี่ยจาก 8.56 เหลือ 6.42 เนี่ยสิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณเข้าไอ้ตรงร้านค้าที่เข้าร่วมโปรแกรมเสริมก็คือส่งฟรีโค้ดคุ้มหรือว่าส่วนลดร้านโค้ดคุ้มนะครับคุณก็จะได้ลดลงไป 2%เพียงแต่ว่าไอ้ตัวส่วนลดที่ว่าเนี่ยเขาดันเพิ่งมีประกาศเหมือนกันครับว่าเขาจะเพิ่มค่าธรรมเนียมส่วนลดไอ้สีเหลืองเนี่ยเป็นพิเศษใครอยู่สีเขียวนี่โชคดีนะครับเพราะมันไม่ขึ้น แต่ไอ้สีเหลืองเนี่ยบางหมวดหมู่เนี่ยจะขอขึ้นสังเกตไหมครับว่าการที่จะขอขึ้นเนี่ยก็คืออย่างเช่นผมอยู่หมวดหมู่ไลฟ์สไตล์นะครับตอนแรกผมโดน 4.28 แต่แบบใหม่เนี่ยเขาจะขึ้นเป็น 5.35 เนี่ยผมโดนอีก 1 ดอกครับคือบวกอีก 1%อันเนี้ยคือมันจะมีอัตราค่าธรรมเนียมเดิมเห็นไหมครับ3กับ4นะครับอัตราค่าธรรมเนียมใหม่นะมีผลหลังจากวันที่ 20 เห็นไหมผมอยู่ไลฟ์สไตล์ผมจาก 4 ผมก็โดนเป็น 5เนี่ยผมโดนอีก 1% เห็นไหมครับเนี่ยโดนละก็เท่ากับว่าเราได้มา 2 ก้อนแล้วนะครับเราจะทำการบ้านโดยการที่อย่างแรกคุณเข้าไปในหน้าแรกก่อน แล้วก็ดูว่าค่าธรรมเนียมของคุณเนี่ยโดนขึ้นเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อันที่ 2 พิจารณาก่อนว่าร้านของเราสินค้าของเราเนี่ยจำเป็นต้องมีป้ายส่งฟรี หรือจำเป็นต้องมีไอ้ป้ายสีเหลืองเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยใช้โค้ดส่วนลดได้ไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าในหมวดหมู่หรืออุตสาหกรรมที่เราขายเนี่ยมันแข่งขันกันระดับไหน แต่ส่วนใหญ่น่าจะต้องเข้ากันทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราต้องเข้าอันไหน ให้เรามาตรวจสอบว่าแล้วหมวดหมู่ที่เราโดนเนี่ยเราโดนอีกกี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราได้ตัวเลขตัวแรกกับตัวเลขตัวที่ 2 แล้ว อย่าลืมมาบวกตัวเลขตัวที่ 3 อีก 3.21% เพราะว่ามันเป็นตัวเลขสำหรับค่าธรรมเนียมการชำระเงิน ก็คือพวกค่าธรรมเนียมการเก็บปลายทางจ่ายบัตรเครดิต จ่าย Shopee Pay อะไรประมาณนี้คือมันจะมีค่าธรรมเนียมก้อนสุดท้าย เพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมทั้งหมดที่คุณจะต้องเสียให้แพลตฟอร์มคือ 1 บวก 2 และบวก 3 โอเคไหมครับ แล้วพวกนี้ทั้งหมดนี้นะคือค่าธรรมเนียมที่เราต้องเสีย แต่ถ้าเกิดใครที่เข้าพวกโปรแกรมเสริมไปมากกว่านั้น เช่นร้านไลฟ์โค้ชโหดอันนี้ต้องบวกเพิ่มอีก ใครที่เปิดให้ลูกค้าผ่อนชำระก็ต้องบวกเพิ่มอีกนะ ใครที่ยิงโฆษณา paid ad นะครับใน Shopee ใครที่ใช้ AMS ก็คือ Affiliate Marketing นะครับที่ต้องบวกขั้นต่ำไปอีก 7% เนี่ยก็ต้องบวกเพิ่มอีก แล้วก็ใครก็ตามที่ยิงโฆษณาใน Facebook IG TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาใน Shopee อันเนี้ยต้นทุนสินค้าคุณก็ต้องบวกเพิ่มอีก คุณลองคิดดูดีๆนะครับว่าตอนนี้คุณเสียค่าใช้จ่ายจริงๆอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ นี่ยังไม่รวมค่าแรงนี่ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าแพ็คไม่รวมอัตราการที่คุณขายของแล้วก็โดนตีคืนมา เห็นไหมครับผมถึงบอกว่าจริงๆเนี่ยยุคนี้ใครที่จะเป็นคนขายอ่ะ อยู่ยากมาก อยู่ยากจริงๆ แล้วทุกคนต้องเก่งตัวเลขมาก ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะกลายเป็นขายของแต่ไม่เหลือกำไร หรือบางคนเนี่ยเหมือนจะมีกำไรแต่สุดท้ายก็ต้องไปจบที่สรรพากรแล้วก็ขาดทุนอีกเท่ากับที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เงินเลยสักบาท ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมพิมพ์ไว้นะครับ ใครมีอะไรที่ไม่เข้าใจพิมพ์ไว้นะครับ ชอบเรื่องพวกนี้กดติดตาม jade เลือดสาดมาร์เก็ตติ้งไว้ครับ ผมก็เลือดสาดเหมือนกันแหละ